พี่เขาเพิ่งกลับ
เอาเหรอครับ
เยี่ยมเมืองไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ
มาจากประเทศอะไรครับผม
เยอรมันพี่เขาเป็นคนไทย
อ๋อจากเยอรมัน
พี่เคยเจอสิงโตครั้งหนึ่งไงลูก
อ๋อไปอยู่ที่นู่นเหรอครับ
เขามีฝากของมาให้สิงโตด้วยมั้ง
อ๋อ
ใครนัชชาใช่ไหม
ครับ
นัชชา
อ๋อที่ลูกเขาเป็นฝรั่งอ่ะลูก
จำได้ไหมครับ
นาตาลีจำได้ไหม
ตอนที่ไปอัดรายการแฟนคลับอะ
ที่ไปอ่านรายการแฟนคลับอ่ะ
แต่งานนี้นี่คือพี่เขาตั้งใจจองตั๋วมาดูสิงโต
สิงโตดีปะล่ะ
ครับ
อย่างเดียวเลยนะ
อ๋อ
เออ แรงแรงดีแรง
แล้วก็พอดีรูปเนี่ยนะคะ
รูปด้วย
ที่บ้านตั้งกระทู้เกี่ยวกับวันแม่ไว้สิงโตเซ็นแล้วเดี๋ยวจะส่งให้พวกพี่ๆที่เขาร่วมโครงการ
อ๋ออันนี้ให้สิงโตเหรอ เอาให้สิง นึกว่าเอาให้สิงโตซะอีก
รอก่อนนะคะรอก่อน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 เดี๋ยวขยายให้ใหญ่กว่านี้
เดี๋ยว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 เอามาให้เดี๋ยวเอามาให้
ไม่ชอบใช่ไหมล่ะ
มีแม่ด้วยไง
มีแม่ด้วยแล้วมีที่ติดหรือเปล่าลูกที่บ้านอ่ะ
เอาต้องการใหญ่แค่ไหนล่ะครับ
โอ้ยเราเล่นครับไม่เป็นไร ครับ ก็นิดหน่อยวันนี้ร้องไห้ตาบวมเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
สิงโตครับ
ตายตายทุกวัน
อ๋อเหรอ